ไฟดับ
ตัวรับไฟช่วงนี้แบบดับดับปิดปิด ฝนก็ตกอยู่ด้วยโอ้เซ็งเซ็งเซ็ง เดี๋ยวเรามาเข้าเกมไหมครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติแล้วกันนะ แล้วก็เอาที่นอนมาก่อนแต่ พอมันมืด โอ้ยกว่าจะได้ ทุบ แล้วเราก็เอา <laughs> เราก็ลืมช่างแม่ง อย่าถามนะว่าได้กี่โล อ๋อ แล้วก็อย่าลืม dispenser 3 4 5 6 7 8อย่าวางนี่8ช่องนะครับ แล้วก็วางนี่8อัน แล้วก็ ตั้งเอาขุดทำ แล้วก็เท่าไหร่ละ1 2 3แล้วก็4 5 6 7 8 9 10นี่ก็ให้เท่ากัน3จบนี้ทิ้ง แล้วก็ เอาน้ำมา ใส่น้ำนี้ ให้ใส่ครบทุก copper เลยนะครับ ให้ dispenser เอ้ย dispenser ถูกแล้วเอาแล้วหลังจากเราเอาน้ำใส่ dispenser เสร็จมาทุกอย่างเลยครับ แล้วเราก็ อย่าเอาพั่วดินก่อน เฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่รู้ เนี่ย เราจะมาทดสอบกันดู ประมาณนี้ถึงเปล่าเราต้องดูน้ำด้วยนะครับ ลองแค่ตีเป็นกรอบนี่ก็พอเนาะ ลอง แล้วเอาเลสโตนมาก่อนนะ กดชิปหรือว่าย่อนะ เนี่ยใส่ไปแล้วใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวดีนั้นเราไม่ต้องสนก็ได้ แล้วก็เรามาลองดูว่าน้ำถึงไหน สับสวิส ประมาณนี้ ขุดหลุมลงไปลึกประมาณ3บล็อกนะครับ พอดีของผมก็เห็น bedrock เลย ขุดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เริ่มมัวแล้ว แบบนี้ดีกว่า ผมถนัดแบบนี้มากกว่า เอาแล้วไง เฮงแล้วไง บล็อกยากอะ ปิด อ๋อ รู้แล้วทำไม นี่ไง นี่มันคือสาเหตุ ก็ขุดลงไปอีก เดี๋ยวเราขุด เราข้างล่างไม่ต้องสนนะ แล้วเราก็เห็นไหมครับบล็อกน้ำแข็ง โอ้ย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  ตั้งแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ ขอพัฒนาไปนะครับ แล้วเราก็เอา hopper แล้วก็กล่องอยู่ไหนล่ะ ธรรมดา นี่อันนี้ <coughs> ช่วงนี้ไม่สบายเสียงมันก็เลยแบบแปลกๆนะครับ ให้ตูดนี่มันหันไป เข้ากับกล่องนะ แบบนี้มันจะไม่ได้ ชวาบ ชวบ ชวาบ เดี๋ยวเราลองทิ้งดูนะ มันได้ไหม ทิ้งกล่อง ผมลืมบอก น้ำ นี่ มานี่ เราดู ได้ครับ ได้ เดี๋ยวเก็บก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เข้าสู่วิธีการทำ พลั่วดิน พลั่วดิน ผมลืมบอกท่านผู้ชมไป เอาแล้วไง นี่ เราต้องตัดตรงนี้ออกไปเลยนะ เพื่อเอาน้ำใส่ เผื่อเมล็ดพืชมันจะไม่เจริญเติบโต แล้วก็ตรงนี้ มันนี่ใช่ไหม ขุดไปเลยครับ มาเล่นนานมาเล่นตั้งนานก็มั้ง ผมก็เวอร์มาเล่นตั้งนาน แล้วก็ วางน้ำเลยครับ เดี๋ยวบล็อกปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงโน้นด้วย เอา ก็วางน้ำไปเลย แล้วก็เช่นเคย แล้วก็ได้เวลาทำข้าว เดี๋ยวเราก็วางซีดตรงนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากเราวางซีดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเร่งการเจริญเติบโตกัน แล้วเข้าหัวอีก โอ้ย เอ้ย เห็นแล้วไง เรานอนก่อนดีกว่า เผื่อท่านผู้ชมบางคนไม่เห็น อ่ะ มานอน
ไอ้จิ๊ดแกปักเมี่ยงมา ว่าบ่อยากบ่แกปักเมี่ยงมา
นั่นไง ผมคิดแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ จะวางให้ทั่วเลยนะ แล้วบางคนถามว่าทำไมต้องวางบล็อกน้ำแข็ง ตรงข้างล่างเนี่ยเพื่อให้มัน ไหลไปทางท่อส่งนั้นให้เร็วกว่า ไอ้นี่นะครับ ที่เราทำอยู่ เพราะไม่งั้นมันจะได้ช้า และ น่ารำคาญน่าเบื่อ เพราะมันต้องรอจริงไหมครับแต่นี่มันไม่ผมลืมวางตรงนี้ด้วย ไม่น่าเชื่อ นั่นไง เผื่อบางคนป้องกันแบบอะไรไม่อยากให้ สัตว์เข้าก็วางสลับแล้ว วางสลับไปเลย แล้วก็ลองทดสอบดูครับเอ้ยก่อนอื่น ขุดหลุม เพื่อเป็นทาง ขึ้นลงนะ สำหรับไปเอา วัตถุดิบมา ชวะตรงนี้มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ชวับ เดี๋ยวเราไปดูผลผลิตตรงนู้นกัน งานผลผลิต มาอย่าง แล้วก็ สับสวิตนะครับ ชวับ แล้วก็ชวับ แล้วก็อีกทีหนึ่งนี่ครับ แล้วเราก็สามารถแบบอะไรอะปลูกผักตรงนี้เอ้ยเอาเมล็ดข้าว จากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปปลูกตรงนู้นได้ เนี่ย แล้วก็ไอ้ข้าวนั้นก็สามารถทำเป็นขนมปังได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ว้าวเป็นครับสกิน เอเลนนะครับในผาบไททัน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ